อุ๋งอิ๋งวสันบา
สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ
นี่มาแล้วเด้นะครับ อ่า
โอ้
สมาชิก
คือคืนนี้ดี
สภาจังหวัดเพชรบูรณ์คนนี้บ้านเฮาเอิ้นสจ
มึงดู สวัสดีครับคุณแม่ครับ
อันรู้จักกันง่ายๆนะครับในนามของสจวสันบา
จะมามานั่งใกล้แท้
มีที่ว่างบ่
บวาง
มาตะเวนมันบัปูศาสตร์จองไว้เออไปมาศาสตร์เจ้าของเสียวสันบามาถามหาคณะกรรมการมาสิรู้แล้วสจไปไว้หม่องไหนซั่นน่ะ
คนมาตั้งแต่ ตีห้ามาปูจ้องอะ
เออเพิ่นก็บ่ตอบไว้เด้บ่เขียนชื่อไว้พร้อมนี่บ่ค่อยสิได้เกรงใจเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณแม่ครับสวัสดีครับ
เขียนบักแดงเพิ่นน่ะสจว่าซั่นเขาว่า
เป็นไงมาปูสาดใกล้แท้
ฮะ
บ่เขียนไว้เพิ่นก็เสียซั่นแหละ
มาปูสาดใกล้แท้
หน่อยตัวมันบ่มีหม่องปูเขาก็มาเนาะ
เลาะหาว่าซั่น
เพิ่งจะมา
ปัญหาคนมาผูได้เศร้าหลาย
กูน่ะอยู่บ้าน กูน่ะรอรับมาหลายปุ่นตัว
รถเหยียบคนเอเลยอ่าคนมายังมาผู
โอ้ เลย
หมอลำดี
กันหลายรถเหยียบ
มาซาเนาะ
จ้าหมอลำดีก็เลยอยากมาตัว
เด้อว่าซั่น เหยียบสร้างหัวมันก็เหยียบรถ
นี่แล้วพูดแล้วครับ
เพิ่นว่า
ปูอยู่ข้างๆไงครับพี่น้องครับหม
ก็จะคอยนั่งหน้าว่าซั่น อืม
พูน
วันนี้สาวน้อย
ข้างหน้าเขาปูเต็มหมดแล้ว
เพชรบ้านแพงนะครับเป็น
สิได้เต้นได้บ่เนี่ย
ฮะ
มหกรรมคอนเสิร์ต
อยากไปเต้นมันสิได้ไปเต้นบ่เนี่ย
นะครับไข่สาวระดับแนวหน้าของประเทศไทย
บ่ได้แล้ว คนอีกนั่งเต็มอีกหมุดไปบ่ได้แล้ว
มีผู้ใดตัวจากสาวน้อยเพชรบ้านแพงมานี่เพิ่นสุมา
เออตายฮะ
เอ
มอบความ
ว่าสิไปเต้น
อ
สนุกสนานเลยครับพี่น้อง
อยู่อะ ว่าสิไปเต้นหน้าห้านอยู่นั่นแม่บอกกันแม่
เพิ่นมาเพิ่นอยู่ว่าแจ้งนะว่าซั่นมื้อนี้เออเพิ่นสิพาไปงานบางอื่นมาซั่นเอาจะสามโมงเช้าบ่ว่าซั่นว่าเพิ่นบ่แจ้งแล้วเวลาอาจารย์เพิ่นว่า
เบิ่งครับสาเสื้อครับพี่น้องครับ แทบจะไม่มีที่นั่งแล้ว
เพิ่นมีงานต่อว่าซั่นเพิ่นว่ามื้อนี้ขออยู่บ่ต้องแจ้งเด้อว่าซั่นมีงานต่อสิฟ้าไปว่าซั่นสองโมงเช้านั่นน่ะว่าซั่น
โอ้ย สุดยอดเลย
เพิ่นว่าเนาะสวยซื่อๆเอาสองสองเบอร์ที่มีหมายเลข
มื้อนี้ งานฟรีครับพี่น้องครับ
อาจารย์นำผมแม่ผมบ่มีแว่นตาคือสิเบิ่งรูปมันเดี๋ยวเบิ่ง
งานฟรี
บ่ได้กำหนดกฎเกณฑ์ว่าต้องมี
เดี๋ยวให้คุณพ่อเพิ่นได้พักสักหน่อยนึงเจ้าเป็นยาวเจ้าคอยติดตามก่อนเจ้า
อันนั้นอันนี้หรอกครับคือบ่อยากให้มีเรื่องไม่เล่าเนาะแม่เนาะคิดถึงวัดเฮานี่ล่ะโดยเฉพาะหลวงปู่ของเฮา
เปียกเปียก เปียก
คิดนำหลวงปู่เฮานะครับอยู่ที่
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง
จิตเหนี่ยวจิตใจของเฮา
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่ง
นะครับจันกาเรื่องมีเรื่องไม่เล่าก็ขอความร่วมมือทุกผู้ทุกคนลูกหลานทุกคนนี่ล่ะ
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์หนึ่งพระพุทธผลมา
นะบ่อยากให้มันเกิดขึ้นให้มันเกิดขึ้นน้อยที่สุด
แล้วก็หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้า
พยายามหลีกเลี่ยงนี่ล่ะนะครับคือการหลีกเลี่ยงความสนุกสนานถ้ามันมีเรื่องไม่เล่ามันไปหา
หก ถือว่ากระดองน้ำพุ่นก็สั่นเดียว แล้วก็หนึ่งสี่แปดเก้า
มันก็จะลดไปครับ
ทำไม
แม่แล้วเขาทัก
เหลือแต่ความ
อ่าหนึ่งสี่แปดเก้าอยู่นี่ครับผม
อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
รับชมหมอลำให้สนุกสนาน
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าหก
แต่ด้วย การให้อภัยต่อซึ่งกันและกันนะครับเอามาสนุกสนานทุกคน
ยังอยู่ว่า หนึ่งหนึ่งเก้าหก
เพราะฉะนั้นก็ฝากฝากไว้นะครับมาช่วงนี้
หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง หนึ่งศูนย์ห้าเก้า
ให้พี่ให้น้องได้ร่วมทำบุญกันเลยเชิญทางนี้ได้แม่เอาจังไหนครับมาทางนี้ก็ได้ครับมาทางนี้ก็ได้
เขามาเป็นทีม
หนึ่งหนึ่งเก้าเก้า
เขามาเป็นคณะ
เขียนเขียนตรงนี้นะครับแผ่นกระเบื้อง กระเบื้องตรงนี้ละนะครับมีซื้อไผแน่ในครอบครัวของเฮาหรือจะเอาครอบ
เดี๋ยวขอถ่ายคลิปก่อน
คนในครอบครัวได้เชิญทางนี้ได้แม่ทางนี้ก็ได้มานี่ก็ได้ครับ
โอ้อันนี้แม่แล้วนอนเฝ้าเลย
ว่าไก่
นอนเฝ้าเลยพ่อแม่เอ้ย
ฮะ
นอนเฝ้าเลยเต้
เสาแต่อันเจ็ดโมงเช้า
เต้
เดี๋ยวครบจะคนเดี๋ยวหรือคนละแผ่นละแผ่นก็ได้ผู้ใดเป็นเขียนให้ก็ได้
มุม
แม่เนาะเขียนไปแลก
เด็กวัดป่า เขามากันเป็นทีมครับ
แลก
เขา มากันเป็นคณะ
เก้าหกเอาหนึ่งหนึ่งเก้าหกมาก่อน
ครับ
เหรียญสิบที่นี่แหละไว้นี่นี่เหรียญสิบที่นี่แหละกันแล้วนะนั่นแหละครับ
ฮะ
เขียนซื้อ
บอบอเขามากันเป็นทีม เดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นรถสิถ่ายเขาก่อน เดี๋ยวขึ้นรถพี่ขอถ่ายรูปหน่อย
อ๋อได้ครับได้ครับ
ยกป้ายนี้ด้วยนะ ยกป้ายนี้ด้วยนะ ถือป้ายนี้ด้วยนะ เออโอเคโอเคโอเคอะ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 เออเอาเออเอาทำไปเอาเออเอาขึ้นขึ้นขึ้น
มามาขึ้นรถขึ้นรถกลับมา
ขึ้นแล้วเร็ว มาเร็วเร็วเดี๋ยวทำเป็นปกหน่อย พอดีหน้าเวทีพอดีเอาหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเออ
สิลงทางไหนครับ เดี๋ยวผมสิไปกดไลค์ให้
เอาหนึ่งสองสามมา
เดี๋ยวผมไปกดไลค์ให้ครับ ลงทางไหน
ไปไปตามหานะ ช่องเสี่ยบี้OFFICIAL
โอเคครับ
โอเค
เอาเอาใหม่เอาใหม่พี่เขาบอกเอาใหม่ เอาเอารอๆได้ใหญ่
นี่แหละวะ
ผมฝากไทยน้ำนะครับ ผมก็อยากได้คือกัน
มา
เออ
โอ้ยบ่ได้เรามาปูตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
มากันเป็นทีม
มูหนูมาปูได้ตีห้าพุ่นค่ะ
เอาติดเวทีด้วย เอาเร็วๆอันหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามเออ
ขอบคุณอะไรครับ
อ่านชื่อก่อน อ่านชื่อ อ่านชื่อตัวเองอะ
เด็กวัดป่า
เอาเสียงดังๆเสียงดังๆ
มุมเด็กวัดอาซากบาบ่ยานยานไอ้บ่ฮัก
เออเอ้ยเอา
ขอบคุณครับ
มากันเป็นทีมมากันเป็นแก๊ง
เวลานี้ละนะครับอีกจักประมาณจักสองชั่วโมงประมาณนี้แหละครับเราจะได้รับชมการแสดงของ
มึงอย่าเอากุญแจไป มึงเอาไปเลย
ครับ
ไอ้กูไม่ได้กิน
ใส่เบิ่งก่อนว่าเต็มถังวะเออเดี๋ยวมื้อแรกมากินน้ำเด้อ
โอเคครับซื้อเบียร์มาน้ำเลยครับ
ครับ
มาทั้งหน่วยสามหน่วย
<laughs> หยอกเพียงหน่อยครับพี่น้องครับ เปิดพากันมาโอ้ยมากันเป็นทีมครับ มากันมากันทั้งมุมเด็กวัดป่า
แก่เวลาที่เหมาะสม
กรรมการเด้อกรรมการ
การแสดงแค่นั้นเอง
หนาเวทีกันแล้วล่ะครับนี่ครับ เหลือต่อสายไฟเช็คสายไฟ โอ้ ช่อง YouTube ที่มีมุมและวิวสูงที่สุด
แต่ขอบคุณนี่ฟรี
ช่อง YouTube ที่หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับ
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ช่อง YouTube ที่มีมุมและวิวที่สูงที่สุด
สบาย
อ่า
ถ้าบุญได้
แต่แต่แต่
ทีมบหลับบนอน
ครับประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้อง
เสื้อผ้าคือกันครับผมจำบ่ผิดว่าสักกระเป๋า
เชิญครับ
กว่าสิมาอายเปิดกินก่อนได้ปะ
โอ้ย ผมล็อกไว้แล้วครับ
<laughs>
ล็อกกุญแจถ่ายแล้วครับ
ฮะล็อกกุญแจไปพร้อมเหรอ
ล็อกไว้รัดพร้อม
ปาดย่านเสียครับพี่น้องครับ
ครับก็
ย่านเสียล็อกกุญแจไปพร้อมครับพี่น้อง
ขอสวัสดีบรรดาพี่น้องนะครับ
โอ
พุทธศาสนิกชนผู้ใจบุญทั้งหลายนะครับ
้
เราก็
สวัสดี แม่แม่สวัสดีครับ สวัสดีครับ กินข้าวกินน้ำมาละไป
สุดท้าย
โอ
มาจะห้กโมงเช้าน่ะ
วันนี้นะครับเราก็มีโอกาสดีงาน
มาตั้งแต่หกโมงเช้า
จ้า
ทองแล้วแหละที่
มา
อ่าจะได้นะครับอ่าทำบุญทำกุศลกันเชิญเลยครับ
วัดนอกยังไปเลยที่
ครับ
ติดต่อได้เลยนะครับ ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับ อันนี้แล้วแต่แล้วแต่ศรัทธานะครับจิตช่อฟ้าเอ่อกระเบื้องเรามุงหลังคานะครับ วิหารบุรพาจารย์อ่าเข้าทางนี้ก็ได้นะคุณแม่นะ มาทางนี้ก็ได้นะครับทางนี้ก็อ่ามีคณะกรรมการนะครับ
คือคืนนี้
รอรับแรงศรัทธาจากบรรดาพี่น้องอยู่
ฮะ หมดเลยเหรอเนี่ย
นะครับอ่าเพราะฉะนั้นเรามาร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับ
ของเราหมดเลย สองพื้นนี่กันแมน
อ่าผ้าสามสีผูกช่อฟ้านะครับ
ปาด ถามจริงมากันเป็นหลักร้อยหรือมากันเป็นหลักสิบ
อ่าปิดทองนะครับผิวพรรณเราจะได้ผุดผ่องงดงามนะครับเพราะฉะนั้นก็เอ่อบรรดาพี่น้องนะครับก็ร่วมกันนะครับอ่าทำบุญทำกุศลนะครับอ่าฝั่งทางด้านทางสถานเจดีย์นะครับ
ฮะ ไม่ใช่คนที่จะมาเนี่ยกี่คน สามสิบคน ปาด
เราก็มีอ่านะครับบูชาผ้าไตรธูปเทียนทองนะครับ
นี่ครับต้องไปอ่านชื่ออันนี้
ไปนมัสการพระบรม
ไผใหญ่ถึกสี
อาสารีริกธาตุนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองที่อ่าอยู่ข้างล่างของเจดีย์นะครับ แล้วก็อ่าบริเวณศาลลานเจดีย์ก็มีโพเงินโพทอง
เดี๋ยวเดี๋ยว น้องบอกว่าใครย้ายอยากถึงสี่ย้ายไหม
เป็นลุงแทนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ
ใหญ่ๆเลยครับ
แล้วก็อ่าถวายนะครับสังฆทานใส่บาตรพระร้อยอ่าพระป่า 12 ราศีใส่บาตรพระประจำวัน อันนี้ถือว่าเราได้บำเพ็ญกุศลครบนะครับ
โอ
ตามวง้จรนะครับ ก่อนที่เราจะเดินทางจากไปก็มีพระป่าลอยฟ้า
นี่แหละครับ ว่าหมอลำเห็นสาดเสื้อลายจังสิครับ
ซึ่งวันนี้นะครับคาดว่าเราจะขึ้นสู่ยอดสูงสุดของวัด
มีแห้งกับจิกใช่อยากเล่น เต็มที่
นะครับ คือยอดเจดีย์นะครับ เป็นพระป่าลอยฟ้านะครับอ่าเราก็ได้บำเพ็ญกุศลกันครบสมบูรณ์แบบนะครับอ่าเพราะฉะนั้นบรรดาพี่น้องที่อ่ามาจากใกล้จากไกลจากต่างอำเภอนะครับ ต่างหมู่บ้านอ่าตั้งอกมาจากไกลตั้งใจมาจากบ้านร่วมอนุโมทนาทานนะครับ สร้างบุญสร้างกุศลเพื่ออนาคตนะครับอ่าข้างหน้านะครับเราไม่แน่
เอาคลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องครับ
เราบอกว่าชาติไหนยังมี
ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งเอาซีบีครับ
อ่าตะวันไหนยังมีตะวันขึ้น ชาติหน้าเราก็จะมีเช่นกัน
ขอให้ตามคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
นะครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆ ทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ